บาดนี้ป้าวันก็สิมาทุบ บาดนี้ ทุบหนัง ทุบจั่งซี้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีแฮงสิทุบเลย <laughs> โอ้ย บ่ได้ไปวัดหลายมื้อหลายเว็นแล้ว <coughs> เดี๋ยวสิไปวัดอยู่ เฮาก็ทุบจั่งซี้แหละ ทุบให้มันขาวเกลี้ยง ทุบไปให้มันเกลี้ยงมันขาว เอาสากตะเบือเฮานี่ล่ะ ทุบโลดเนี่ย ทุบแล้วก็มาล้างคักๆ แล้วก็มาต้มใส่ขี้เหล็กเด้อพี่น้อง อันนี้ ของแซ่บเนาะ แกงขี้เหล็กใส่หนังก็เบิดเท่านั้นแหละ เดี๋ยวสิแกงให้เบิ่ง แกงนี่ สิถ่าหนังซุมนั้นมาบัดสิสั่งซื้อน่ะ บัดบ่ทันได้อยู่ บัดสิกินก่อนน่ะนะ อ่อมสูตรพ่อสูตรแม่สูตรลาวให้เบิ่งบาดนี้ ขี้เหล็กก็หายากเด้บ้านนี้ บ่ค่อยอยากมีนะ บัดนี้หนังเฮาก็ทุบเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> พร้อมสิต้มใส่ขี้เหล็กแล้ว ป้าวันก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อค่ะ เพื่อนๆ ท่านใดมาก็กดไลค์กดแชร์ป้าวันเด้อจ้ะ หน้าตาเป็นจั่งซี้ล่ะ หนังเฮาก็ได้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาทั่วโลกจ้ะ มื้อนี้ป้าวันสิพามาแกงขี้เหล็กเด้อจ้ะ ขี้เหล็กป้าวันนี่ตำใส่ข้าวเบือ พริก หัวหอมแดงเฮา บัดนี้สิพามา <coughs> แกงขี้เหล็กคือแซ่บเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ แซ่บ แกงสูตรลาวก็ สูตรฝั่งลาวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาตั้งไฟบัดนี้จ้ะ ป้าวันตำ ตำให้บ่ละเอียดปานใดล่ะ อันนี้หนังเค็มเฮา หนังที่ต้มไว้นะ ใส่หนังลงไปแหละ ตะไคร้ ข้าวเบือนี่ตำใส่กับพริกเลย แล้วก็เอาขี้เหล็กตำใส่ วันนี้หม้อเฮาฟดแล้วพี่น้อง วันนี้ป้าวันสิใส่ปลาร้านัวๆ ไป ปลาร้าที่สับไว้เลย วันนี้ป้าวันสิใส่เกลือ ไอ้ชูรสไป หนังเฮาแซ่บสินัวขนาดนี้นี่พี่น้องเอ้ย รับรอง เพราะว่าปลาร้าก็นัวพอแฮงแหละ ปลาร้าป้าวันนี่ ยอมรับเลย วันสิเฮ็ดแกงคือพี่น้องฝั่งลาวนะ เป็นแกง วันนี้ใส่รสดีไปนำแหน่จักหน่อย มีไข่มดแดงโรยเด้เนาะพี่น้อง แต่สิแซ่บ ป้าวันซิมเบิ่งบัดนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย นัวขนาดเลย นัวมากๆ เลย เข้มข้นอะนะ เฮ็ดแบบเข้มข้น กินนำป้าวันเด้อจ้ะ กลิ่นหอมโซยเลย บัดนี้ป้าวันใส่ผักนางตู่ไป เอาแบบนี้แหละ เข้มๆ ข้นๆ ที่ละเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง แล้วแต่สิมักจั่งใดเนาะ ไปกินนำกันเลยบัดนี้ นี่แกงขี้เหล็กป้าวันก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หน้าตาสีสันแซ่บมากเลยมื้อนี้ มาคุยนำกันเด้อมื้อนี้ แขนโจโก้อยู่พี่น้อง แล้วก็มีปลาแห้ง ปลาแห้งแซ่บๆ มันๆ พี่น้องเอ้ย ปลาแห้งที่ป้าวันเฮ็ดนั่นล่ะ แตงกับ มากินนำกันเลยจ้ะ กินนำกันเด้อ